ครับผู้กชิตปากแปรนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมข้างโดมแม่โสระพีนะครับผมตอนนี้มีทั้งหญ้ามีทั้งต้น ตะขบนะครับ มีทั้งหญ้ามีทั้งต้นตะขบมีทั้งกอไผ่นะครับดูเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากนะครับผมเนาะ ที่จริงแล้วเราก็คิดว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเสียดายน่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งเล่น ได้นะครับผมแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรื้อนะครับตามคำสั่งศาลท่านนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเบิ่งบรรยากาศพื้นที่รอบๆนะครับผม นี่ครับผมมี ในคลองมีน้ำนะครับผมน้ำใส นะครับผม นะน้ำใสติ่งดิ่งเลยครับผมนะครับ
เกือบได้
น้ำใสติ่งดิ่งเลยเด้อพอน้ำน้ำเขาจะเพิ่นใสดีให้ยังตรงนี้ นะ สิอยู่อ่า จริงนะจะมีน้ำได้ตลอดปีเนาะหมองนี้เนาะ
แล้วก็
มาอยู่สองปีนั้นบ่เกิน
แล้วก็เมษา
บ่เกินบ่เกินตุลา บ่เกินตุลาหายเบิด
หายหมด มันห้วยน้อย
อืม
มัน
แต่ว่าแถวนี้คือเขาเจ้าขุดลงลึกกว่าเด้อพ่อ ขุดลงลึกกว่าเด้อ
ขุดลึกมันก็ข้าง ตารางมันไม่ชุ่มเลยมันก็ซึมลงไปกันเนาะ น้ำมันจะซึมไปที่ต่ำ
อืม บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะเบิ่งเนี่ยเป็นตานั่งเล่นนั่งนั่งเล่นนอนเล่นดีๆเด้
มันลมเย็น
เออร่มเย็นสบาย
นั่งเดี๋ยวนะเอา เอานั่นมานั่งเลย
มานั่งไลฟ์สด <laughs> เนี่ยบรรยากาศดีนะครับผมอันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆโดม แม่โสระพีนะครับตามที่พวกเราทุกคน ได้เห็นนะครับนี่ครับเป็นบริเวณรอบๆนะครับผมต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับผม ร่มรื่น ร่มรื่นดีครับผมนะครับผม นี่ครับผมก็ดูบริเวณรอบๆโดมแม่โสระพีนะครับผมเนาะ มันเป็นสถานที่ที่แบบว่าน่านั่งพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับผมเนาะ อ่าแขกไปไทยมาเลยชาวบ้านผ่านไปผ่านมา มานั่งพักซ่อมเมยหาปูหาปลาแถวนี้ก็ได้ได้ครับเนาะ บรรยากาศลมรื่นเนาะอันนี้ไปยังพากันขึ้นหลังคาไปยังก็พากันสร้างภาพเนี่ยเอาถามนะ
ให้เพิ่นเบิ่งอะนะว่าเฮาลื้อแล้วนะ
โอ้
คือประถ่ายแล้วนะพี่กับถ่าย
เอามาเอามา
เดินกระโปงกระเพกไม่รู้เป็น
โอ้
ขอย่านเพิ่นบ่รู้จักนะเห็นกำลังลื้ออยู่
อะไรนักหนาแล้วเวลานั้นก็กางเกงขายาวก็ไม่รู้จักใส่ใส่มาทำไมกางเกงสาม
โอ้นะครับผมเดี๋ยวสร้างภาพให้นะครับผม
ตัวใหญ่ครับผม
ส่วนนะถามจริง
ฮะ
แล้วก็บอกว่ารักสุขภาพ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวอะไรนะ
ดู
ตัวใหญ่ผมเลยเอาไปแก้
บอกคนนั้นคนนี้เขาดูเขาใส่ดู
เออ
ตัวเองใส่สามส่วนมาทำงานด้วยนั่น
แมน
เออ
มีต้องการอะไรถามหน่อยต้องการอะไร
กำลัง โอแมนครับกำลังเอาไปแก้อยู่
ต้องการให้เกิดแผลและให้คนว่าใช่ไหม
เนี่ยผมก็เป็นแผลแบบนี้แหละ
ใช่ นี่มันเป็นตุ่มยุงครับยุงยุงกัด
แต่ตอนนี้หายแล้ว
เป็นตุ่มยุงครับ
เป็นกันทุกคนเลยไม่รู้เป็นไร
มันเป็นตุ่มยุงครับยุงยุงมันเหลือไม่ดีครับ
แล้ว ไปถ่ายวันนี้น่ะเนี่ย
เออกำลังถ่าย
ตุ้มน้อยนี่พี่เอ๋
นะครับผมช่างตั้มกำลังสร้างภาพนะครับผมเนาะ
อันนี้เอ็ดยศเมื่อคืนเนี่ย
เอาภาพไปดูว่าเรากำลังรื้ออยู่
อ๋อ
ย่านเขาบ่รู้จักนะอย่ามาถามอีก
อ๋อครับผม
ยังคือถิ่มไว้คือนี้เพิ่นว่า
โอ้ครับผม
นั่นแหละหัวมันตันหัวมันตันแต่เศร้าหุ่น
ก้มการได้อ๋อทำหรอ
เป่าออกกันเมื่อคืนเนี่ยหัวมันตันกันเลย
ดูปฏิละกา
มันเห็นดี
เอา มาแต่เช้าหัวมันตันโนหัวมันตันโนอยู่เลยนี่
โอ้ผมผมแก๊สครับมันตันผมเลยเอาไปเฮ็ดแล้วมันก็ตันแล้ว
หัวมันตันหัวมันตันลงนี่แม่
ที่เหล็ก
อืม
เช้าตันแล้วบ่
พูดหัวแก๊สว่าหัวมันตันหัวมันตัน
นี่มันหัวยังวะดิหัวแก๊สก็บ่ระบุ
ก็หัวแก๊สละ
ก็บ่ระบุเลยว่าหัวแก๊สหัวแก๊สตันกับ
หัวมันตันหัวมันตัน
เออ เอาไปซื้อไปตัดได้นี่
ลุงครับไปซื้อใบเกียร์ครับ ผมลืมไว้อยู่ร้านเขา
เกียร์ไหน
ไปเจียเหล็กนะเจียที่นิ้วครับ
เอามาเจียอะไร
เขาลูกซอยเจียเป็นเส้นออก
ไม่ใช่เอาแก๊สเป่าเลย
เอาแล้ว
ไปตัดจังไปเกียร์อยู่
แก๊สเล่มออกครับแก๊สเล่มเล่มเล่มห้อยเสื่อม เล่มห้อยเสื่อมมันบ่ได้กินกินเหล็กกับบหลัง
จังไปเกียร์อยู่บนนั้นเนาะ
ไหนครับ
เอาไปชั่งไหม
ตายได้บ่
สบาย
ที่เอาอย่างนี้ไปสภาพนี้ว่ามันใช้ได้
มันใส่ได้มันก็ได้ตัด
แต่ว่าเราก็ซอย
มันก็จะซอยหน้าซอยหลัง
ไปซอยมา
เป็นเส้นๆไปก่อนไปใช้งาน
ซอยซ้ายซอยขวา
คักเนาะ
ซอยดี
ซอยทีที
โอ้มันคนละซอยแล้วเนี่ย
ๆบ่หมายถึงซอยช้า
หาซอยเหล็กหามึง
ซอยเล็กบ่
เออ
เออลูก
คือใส่ว่าซอยจู้เหรอครับพ่อน่ะ
มันเชื่อมได้แค่นั้นเฉยๆแปรมันเชื่อมบาง
แต่ว่าคุณ สีเหนียวเลย
แยกส่วนเอาไว้ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เคลียร์ความสะอาดตรงนี้ก่อน แล้วก็ยกไปตรงหน้าบ้านนะใกล้ๆเคลียร์
รถหกล้อไปทีเดียวคันเดียวเลย
ๆของนายปฏิจ่ายคำค่าเซา นายปฏิจ่ายค่าเซา เอาผมของนายปฏิจ่ายค่าเซาครับไม่ต้องไปนี่ได้สั่นไม่ต้องถอด
ทีนี้หกล้อต้องทำเลยดิเอาไปมดโค้งมันไม่ต้องตัด
เอาไปสั่นเลยเหรอครับหกรอบผ่านไปเลยได้
มันเขาข่าวมาทุกรู้ทุกเม็ดเรื่อง
ไปฟังมันก็ได้เอาของปนินเนี่ย ฟังพูดละ
จบเลยแสนหา
ที่ว่าหนาขนาดไหน
โอ้ผมว่ามันจะมีมากมากกว่ายี่สิบเซนแล้วครับเนี่ย
ไว้ ยี่สิบสามสิบคนแล้ว
ครับเป็นบรรยากาศ
ก็มือนั่นเขามาน่าจะให้เขาเหยียบเลยเนาะอันรถ เทศน่ะเหยียบไปเหยียบมานี่แตกมัด
ไปเบิดนั่นแหละไม่ว่าจะไปตอบอะไรนะ ตอบพุทธเลยนะ
ปันแยกคนนั้น เออ อันนี้ก็น่าที่เหยียบไปเหยียบมาแตกกันนี่เลย
ถ้ารถรถแบบนั้นวิ่งตามถนนนะโอ้มีใบอนุญาตนะ ถนนนี้หนาเป็นหนาพัง คือเขาทางซอยคนขี่นี่รถเลย
ระวังเด้อเข็มเดิน
จริงๆเลยมันห้าสิบห้าตันเลยน้ำหนัก
ไม่ถูกรวมรถได้เรียกกันอยู่ข้างหลังนะกันสุดยอด
ตัว ยี่สิบไม่น่า เป็นกระบอกว่า เพราะมันกระเด็นแบบว่าแง่มามันเนาะ
ประมาณนี้แหละ
นี่นี่จอดไอ้สตาร์ทรถไว้ก่อนนะ
จ้า น้องอยู่ในรถจ้า
แบบม้วนเป็น
สตาร์ทรถให้น้อง
ก็ไว้ในเงี้ยฮะ
สบายเลย
เอามันมาแล้วเป็นอย่าง โอ้ยห่างจากบ้านพักลงถึงหาสิบ เมตรมั้งมาสตาร์ทรถให้มันอยู่หัน
โอ้โหเขาจะมีบ่อน้ำมันเนาะ
ผู้เดียวเขาก็เหงาเป็นนั่นแหละลูก
โอ้ยเหงางั้นจะห้องใส่
มาแม่ เกิดแม่แม่เบิดมือแล้ว เยี่ยมแบบว่าโตนเนาะ ไปจับบันไดให้เราเนี่ยเอานี่จับ
ซุกแล้วนอนอยู่ด้วยกัน ต่างมันแฟนนิดหน่อย
ไปที่จะบอกว่า
ลงมาแบบ
แต่มานอนหน่อยไปที่ร้อยมีมาตัด ลงเลย แห้งเย็นก็เก่า
ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบโดมแม่โสระพีนะครับผม ก็บรรยากาศดีมากลมพัดเย็น สบายๆนะครับผมเนาะ